กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden ยามแลงๆ อีกแล้วเนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า มื้อนี้สาวเหลือน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า ผักมากมายเนาะจ้าเนาะ ลาบก้อยซอยห่างเนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า บ่ได้กินมาโดนแล้วเนาะจ้าเนาะ พยาธิหรือว่าขี้กระตึกเนาะจ้าเนาะ ฮ้องอยู่กากกากอยู่จ้า พากินแหน่ พากินแหน่เนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า มื้อนี้ก็ได้เวลามานั่งพาเพิ่นมากินเนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า ลาบก้อยจ้ะทุกคนจ๋า ก้อยนี่ล่ะจ้ะทุกคนจ๋า ก้อยแซ่บๆ เนาะจ้าเนาะ มากมายซะเหลือเกิน ผักเต็มอาญะเลยเนาะจ้าเนาะ เว้าหลายก็อย่าห่างเนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า มัดหัวจุ่มท้ายใส่กันอีกแล้วนะจ้ะ ข้าวแลงกับข้าวเช้าเนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า มาจ้ะ มากินนำสาวเหลือน้อยเนาะจ้าเนาะ
ย้ายน้องอื้อฟูมาทางนี้นะจ๊ะเนาะ แล้วก็ย้ายกล้องเข้ามาทางพี้เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ฝนก็สิหำอีกแล้ว ดีใจ ดีใจเนาะจ๊ะเนาะ ฝนกำลังสิหำเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เพราะว่าสาวเหลือน้อยสิได้เวลาเข้าป่าเนาะ อีก 2 อาทิตย์ก็สิทำงานเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ เว้าหลายก็อย่าห่างเนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้า น้ำชาฮ้อนๆ จ้ะทุกคนจ๋า แก้คาวเนาะจ๊ะเนาะ โอ้ย เอาไว้ทาง โอ้ย เอาไว้ทางล่างนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ โบกแรกแหกหมานนะจ๊ะนะ <laughs> อุ้ย ม่วน ไว้ทางล่างนะจ๊ะเนาะ ฝากล้องเข้าจ้ะ ว้าว ทุกคนจ๋า มาจ้ะ ว้าว บ่กล้ากินเผ็ดแฮงนะจ๊ะนะ มื้อเช้าสาวเหลือน้อยลองกินเผ็ดไปนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ว้าย กรดไหลย้อนจะเจ็บท้อง เหยียบเป็นซักนะจ๊ะเนาะ มือก็ดำๆ จ้ะพี่น้องจ๋า คั่วเห็ดหวานนะจ๊ะเนาะ ดำเห็ดคือเลยจ้ะ อุ้ย ตับสดๆ จ้ะทุกคนจ๋า ตับจ้า ว้าว ผักมากมาย ค่ะ มาจ้ะ กินก้อยซอยห่างนำสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะ ขออนุญาตกินดิบๆ นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า แซ่บโพดโพ ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คนบ่กินดิบก็นั่งเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นหยังจ้ะ แซ่บ ใส่เนี่ย ปรุงใส่ ปรุงใส่โลดจ้ะ ไปร้านแขกมาเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ มื้อวางเว็นเนาะจ้ะเนาะ ผักอีตู่หลายหลายเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นปลูกขายจ้ะทุกคนจ้ะ บ่ได้เอามานำเนาะจ้ะเนาะ พริกป่น อาหารโปรดผู้เฒ่าเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ บ่ต้องหยำให้ยากจ้ะ ฝนกะตกยำยะยำยะอีกแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ บินแซงแซะแซงแซะเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้จ้ะพี่น้อง โรแมนติก พาเจ้าโรแมนติกโพดโพเนาะจ้ะเนาะ กินแล้วก็พาเจ้าของไปนอนจ้ะ อ่อนซ้อนผัก หน้าฮ้อนผักถืก ถ้าหน้าหนาวนะจ๊ะทุกคนจ๋า อีหยังกะแพงจ้ะ เวอร์วังอลังการ แว่นตาก็สิหลุดนะจ๊ะเนาะ ดังโด่งไปจ้ะพี่น้องจ๋า เลยบ่อยากสิเกาะเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> โอ้ย จวดจ้ะ ลูกโดด พู้นน่ะ หน่วยใหญ่ๆ โตๆ เขียวๆ โดด ว้าว นี่ นี่ ตับจ้ะ นี่พัน จุ่มปูดเข้าไป ว้าย ทั้งถืกทั้งกระเทียมทั้งหอมเลยจ้ะเนาะ มื้ออื่น <laughs> ดีเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ไปไสจ้ะทุกคนจ้ะ กระเทียมเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย กินบ่เอาผู้ใดเลยเนาะจ้ะเนาะ ว้าว อลังการ แซ่บโพดโพ โบกจ้ะ ฆ่าพยาธินะจ๊ะเนาะ ว้าว ตับสดๆ ว้าว เผ็ด เผ็ดยังอีกล่ะ จะเป็นเผ็ดได้เผ็ดดี ใส่พริกแค่บ่วงเดียวนึงก็ยังเผ็ดอยู่ เผ็ด โอ้โห โอ้ย มันติดมือคนหมั่นคนขยันก็จังซี่แหละจ้ะทุกคนจ้ะ ข้าวเหนียวติดมือนะจ๊ะนะ จ้ำ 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 เทียมสดๆ กระเทียมสดนะจ๊ะนะ กระเทียมสดจ้ะทุกคนจ้ะ หัวก็ขึ้นจากดินมานะจ๊ะนะ กลิ่นแรงมาก ใส่แม่ดู ว้าว โอ้ย แซ่บ ว้าว เผ็ด คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ จ้ะ เฮ้ย เผ็ด ฝนกะรินแซงแซะแซงแซะจ้ะทุกคนจ๋า พุ้นน่ะ มาคุยตับคำใหญ่ๆ ตาสวดๆ นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า พุ้นน่ะ ตับ ตับจ้า โอ้ย ทุกคนจ๋า แซ่บนะจ๊ะนะ ตับกะหลายจ้ะ เผ็ด เผ็ดจ้ะทุกคนจ๋า ใส่พริกแค่บ่วงเดียวนะจ๊ะนะ บ่วงกินข้าวจ้ะทุกคนจ๋า ช้อนกินข้าวนะจ๊ะนะ เผ็ด ตับจ้ะ ว้าว อลังการมากเลยนะจ๊ะนะทุกคนจ๋า เริ่มจะเต็มท้องแล้วจ้ะ แซ่บ โอเคจ้ะทุกคนจ๋า กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะ โอ้ย เผ็ดอีกแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ สวัสดีนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้ะ